หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิโตคุณังอาหังวันทามิ อุปัชฌา จาริยคุณังอาหังวันทามิ สาธุ ฉันจังหันเช้า
เนาะ บ่แม่น3 โมงเนาะ
เออ3 โมง 4 โมง
3 โมงเช้าคือเก่านะ
ขาจังดิ
มาเลย
เอาเขาขาจังนะ
เขาขายกัน
ขาจัง ปวดท้องเขาเลย ปวดโห
มันบ่มีดอกมีพูดอัน
อันนี้บ่ได้เอาใส่
ขอขมากรรมอยู่ในนี้
นี่เนาะ กล้องนี่ไหม
ก็ขมากรรมบ่มีอยู่
นั่นแหละเอามาตั้งนี้นะ
เปิดของเขาแล้ว
เปิดฟ้านะ
ฟ้า
อันนี้ก็สิอยู่ใน
หัวอยู่
แต่ว่า หนังสือเล่มนี้มันอยู่อันนี้โอ้เล่มใหญ่แห้งไปเอามาจากบ้านตาก นี่ เป็นหนังสือของแบบ เป็นตัว ขอขมา แต่ว่าคือบ่ว่า
คือเอาเลยเราเอาเนี่ย
โอ้ยมันก็เดียวเท่านี้ที่เอา บ่เห็นแต่ขนาดเห็นแท้ๆก็ยังหลงหน้าหลงหลัง
ก็ข่อย
ยก
สิบอกว่าเพิ่นไปได้ก็เคยอันพ่อ
ใส่รถเข็นเลยนะ
ขอขมากรรมนี่
อันนี้ขอขมากรรมอันที่เว้า สุดท้ายนี่ ก็อยากได้อยู่แต่ว่า
อันมาตาปิตุคุณังบ่ นี่หยังนี่สัพเพอีหยัง
สัพเพพุทธาลปตา
ข่อยก็บ่เคยเห็นคือกันข่อยก็บ่ได้
สัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
มันก็กลับ
ตา
หลายเราหรอก
ปัจเจกานัน
ขอบุญแผ่เมตตา
เรื่องถือ
ถ้าจิตเราแผ่เมตตาไปที่ไหนถ้าเรารู้สึก เราอยากรู้สึกถึงอะไรเราก็แผ่เมตตาไปอย่างนั้นนะ
อยู่ในหัวหมู่นี่ล่ะมีอยู่แต่ว่าอันนี้
อยากแผ่ไปให้ทั้งบนฟ้าบนบกแผ่ไปให้ในน้ำคือเรารู้สึกถึงอะไรบางทีสิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่รู้สึกใช่ไหมล่ะโยมแม่โยมแม่ บางทีอยากรู้สึกถึงปลาอย่างเงี้ยรู้สึกถึงหมาที่บ้านใช่ไหม นะอยากแผ่เมตตาให้สัตว์นะเขาเรียกแผ่เมตตาให้สัตว์ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
ระลึกถึงสัตว์เดรัจฉานก็คือการแผ่เมตตาเช่นกันแหละ
เอหิตังโขภะคะ วา มาตะนา ตัง อานะ ดิกตา เดตนเต บุพพา
สิได้หมดละ
กา นะ
ศึกษาไป
บุคคล
ศึกษาอ่านดูๆไปก็พอดอกพ่อใหญ่
เลย แลออก นอกแล
แต่ว่าเล่มนี้สิบ่มีดอก
อย่างนี้แล อา อาติตังอิ
อันนี้บ่จบเลยจบศึกษาเลย
ตังสมายังภะคะวา
อ๋อ
ภู
เอากองเขายานาก่อนก็ได้กองเขายานาไปจบตาโท
ภูเมสุวิหาราติ
เออ
อ่านกองเขายานา
บอกเออ
กัมมาตะธัมมัง
เอาไปที่ เอาไปที่เลยเนาะ
โอ้ยยัง เออไปลงไปลง
นามะ ปูรูนัง
แล้ว
อานิคะโม
อาตมาบ่เฮ็ด
บ่เห็นแล้ว
ละ โขภะคะวาภิกขุ อานันเตสิ ภิกขาโวติ
มันอยู่อั่น มนต์พิธีพ่อใหญ่ หนังสือซุมว่าอยู่นี่
บ่ทัน
ขอขมากรรม มันมนต์พิธี
สิได้ไปเบิ่งอยู่มีอยู่เรือน
มันมีเป็นบางเล่ม
มันมีอยู่หั่นหัวหนึ่งบ่ได้เบิ่ง
เออเบิ่งโลดเบิ่งเปิดเบิ่ง
บ่ได้ พอบ่ได้อ่านหนังสือเที่ย
อันใต้มันก็ยังมีนะกายกัมมังวาจีกัมมัง
มนต์พิธีซุมมันหัวเหลืองๆ
เออ
มโนกัมมังนี่มันก็ยังมี
แดดมันแดดที่ได้เลย
อ่านเบิดน่ะ อ่านแต่ว่าห้างเที่ยก็จื่อได้เพิ่นเว้าขึ้นสิก็จื่อได้อยู่แต่นำเพิ่นได้อยู่ เฮาค่อยอ่านผ่านๆแล้วนะมันสิอยู่ในสมองเฮาเอง
นี่เงาเงาออกเลยกูแดด
ขอขมากรรม ห่างวักมันก็เป็นกายกัมมังวาจีกัมมังวาจากัมมังในห่างวักเป็นแบบนี้ สภะปาปัง ไปจั่งซี้มันบ่คือกันแต่ละเรื่อง
ถ้าเราอ่านแล้วเราต้องเปลนะ ใช่ไหมล่ะ อ่านแล้วเปล อ่านแล้วเปลไม่ได้นี่ก็คือเรายังไม่ได้เข้าใจความหมายนะฉะนั้น
แม่นเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสวดหรือเราทำอะไรถ้าเราไม่รู้ความหมายบางคนเราสวดมนต์แต่เราไม่รู้ความหมายเขาเรียกว่าจิตส่งออกนอกนะบางคนก็มีนะโยม
อันตัวแปลนำ
นั่งสวดมนต์แต่คิดถึงแม่คิดถึงพ่อบางทีคิดถึงเรื่องงานก็มี นะ
แม่นเจ้าค่ะ
เขาเรียกว่าเรายังไม่รู้ความหมายนะแต่การสวดมนต์ก็ดีนะ อย่างน้อยต่อให้จิตมัน คิดไม่ คิดถึงข้างนอกคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีคือกายกับวาจาเราก็ยังสำรวมเขาเรียก นะการสวดมนต์นี่ดีนะ เขาเรียกว่าวจีกรรมดีกายกรรมดีต่อให้มโนกรรมจะเป็นอย่างไรก็ตามใช่ไหมล่ะ ไปสวดมนต์ก็มานั่งสวดมนต์ปากก็เปล่งแต่บทสวดมนต์ใช่ไหมล่ะบทสวดมนต์เนี่ยเขาเรียกว่าภาษาบาลีนะใช่ไหมภาษาบาลีก็เป็นภาษาเป็นคำบัญญัติเหมือนภาษาไทยแบบมีกอไก่ขอไข่ ภาษาบาลีก็มีตัวของเขา นะคำบัญญัติผมเนี่ยภาษาไทยก็เรียกว่าผมใช่ไหมล่ะ ภาษาบาลีเขาเรียกว่าเกศาใช่ไหม
จ้ะ
เกสาโลมา
ฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฝรั่งเรียกเฮไหมเฮนะ ถ้าฝรั่งเรียก
ผมอ่ะแม่
นะแล้วคนประเทศอะไรเรียกว่าอะไร
ผมอ่ะ
ภาษาอิสลามเรียกว่าอะไรก็อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะ
บ่รู้ล่ะเจ้าค่ะบ่ทันเรียน <laughs> ก็เรียนแต่ภาษาไทยเราว่าเกษาไปจั่งซี้ล่ะเจ้า
นะ เกศานะภาษาพระเขาเรียกว่าผม นะ
เกสาโลมาทันตานขาทันตานะ
นี่เขาเรียกว่าคำบัญญัตินะแต่ถ้าตามสัจจะหรือตามความจริงอ่ะมันคือธาตุนะ ของพวกนี้คำว่าธาตุนี่คือธาตุดินน้ำไฟลมโลกเรามีแค่นี้แหละดินน้ำไฟกับลม
สารณะด้วยวิ
ที่เราเห็นกันอยู่นี่คือดินน้ำไฟลมหมดนะ
ฉะนั้นบัดนี้
แค่จิตเรามันให้ค่ากับสิ่งที่มันบัญญัติ
โยมได้
บางทีเนี่ยมันเสาเนี่ยมาจากไหนเรามันมาจากหินใช่ไหมล่ะ
เจ้า
หินก้อนหนึ่งมาจากทรายแล้วก็มาจากในน้ำปูนนะสามอย่างนะมันยังไม่ได้เป็นเสาใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
มันก็มาจากหินนะใช่ไหม มันไม่รู้มาจากไหนแต่มันเอามาประกอบก็ด้วยกันมาคนอยู่ในถังนะใช่ไหม <laughs> พอมาคนในถังก็มาใส่อยู่เนี่ยไกลเราก็เรียกเสาเราไม่เรียกหินแล้วเราไม่เรียกทรายแล้วเราไม่ได้เรียกว่าปูนแล้วเนี่ยเราเรียกเสา เนี่ยเขาเรียกว่าคำบัญญัติสมมตินะ ถ้าเข้าใจคำว่าสมมติมันจะเข้าใจนะ เห็นอะไรก็เข้าใจมันก็จริงของมัน ใช่ไหมล่ะมันไม่ได้เอามาจากธาตุอื่นมันไม่ได้เอามาจากอะไร มันก็เอามาจากดินสร้างมาจากดินใช่ไหมล่ะเก้าอี้เราก็เอามาจากต้นไม้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยใช่ไหม เนี่ยเก้าอี้ข้างหลังใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
<laughs> ทำมาจากต้นไม้ทั้งนั้น แล้วต้นไม้ต้นนึงถ้าเรายังไม่ตัดเอามาทำเป็นเก้าอี้นี่ต้นไม้ต้นอายุเท่าไร ต้นเดียวนี่เอาแบบอายุนานๆเอาให้มันตายเนี่ยต้นหนึ่งอายุเท่าไรอันนี้ต้นอะไรถ้าต้นขนุนอายุเท่าไรล่ะโยมแม่ทราบไหม
โอ้ยสิบ่หลายเป็นร้อยพู้นบ่เจ้าค่ะ
100 ปีบ่
เจ้าค่ะ
<laughs> แล้วถ้า1,000 ปีถึงบ่ฮอดบ่
บ่รู้เจ้าค่ะ
ถ้าฮอดถ้า1,000 ปีนี่บ่ฮอดไหม
เพราะว่ามันก็มี
น่าจะเสื่อมไปก่อน
ค่ะมันมีอายุขัยของมัน
โอ้น่าจะย่อยกลายเป็นดินเบิดแล้ว
เจ้า
นะเขาก็เรียกว่าดินนะต้นไม้ แต่เก้าอี้แข็งๆนี่ผ่านไปไม่นั่งไปตั้งตากฝนนะไม่มี หลังคามุงบัง ใช่ไหม เก้าอี้แบบนี้ฝนตกใส่สักเดือนทุกวันทุกวันทุกวันเปื่อยหมดเลยนะเก้าอี้ไปตั้งในที่ปลวกกินนะเห็นไหมล่ะ แม้กระทั่งกุฏิในวัดใช่ไหมกุฏิไม้ก็ปลวกกิน แล้วกินไปวัดจะทำยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมชาติใช่ไหมธรรมชาติมีแค่ดินน้ำไฟลมแค่นี้นี่เขาเรียกว่ารูปนะ คนเราแค่นี้แหละเขาเรียกว่าธรรมชาตินะ
แมวแมวแมว
รูปนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นใช่ไหมล่ะ
ไปไปอีแมวไปไป ไป ไป
กินไม่กิน มันบ่กินข้าวเที่ย
มันบ่มาแค่ติ
พ่อเขามันข่อยเอาไว้ให้มันยินดีหมู่บ้านนี่นี่ไง
โอ้ยวันไหมฮะ
เอาอันถาดอัน
นี่
อืม
นุ่มแล้ว
อืม
โคตรแล้ว มันบ่สนิท
อันนี้มาใส่ล้อละ เลย
ตั้งรถ โอเค เดี๋ยวถ้ายกเมย์ใส่ล้อก็ยกให้แมววิ่งนะ ให้แมวมันวิ่งปุ๊บแค่นี้พอ
แม่วิ่งรอดได้
นะ ยกให้แมวมันรอดพอแล้ว
ว่า ไอ้กระดกกระแดก
ยินคนเนี่ยอ่านอยู่กับเมียอ่านซุมื้อ
ปิดศูนย์ปิดศูนย์
งานแล้ว
มื้อใดบ่ยากนำลูกเขาก็อ่านมื้อใดยากเขาก็บ่ได้อ่าน
สาธุ เดี๋ยวพระจะฉันนะให้พร ก่อนจังหัน
ก็ไปน้ำตอกน้ำยัง
ให้แดดไม่บาด เมื่อหนาว บ่ขาจัง
พิงแดด บ่หนาวเท่าใดเด้มื้อนี้
มาบาดจัง ลืมหอดหมองลง อันบ่ว่าครับ โอ้ย นั่งก็โอ้ยนอนก็โอ้ย
บางทีการ แก่ชราภาพแล้วมันก็ทุกข์ ทุกข์ไหมล่ะ
อืม
โยมพ่อโยมแม่
ทุกร่างกายทุก
คนแก่นี่เป็นทุกข์นะ
เป็นทุกเบิดเลย
พระพุทธเจ้าศาสนาพุทธเราสอนว่าอนิจจังทุกขัง นะคำว่าทุกขังนี่ทำอะไรก็เป็นทุกข์ นะ ถ้าทำอะไรแล้วเป็นทุกข์คิดอะไรไม่ออกอย่างเช่นตื่นมาแล้วนะหิวข้าวนะ
โอ้ ทุกขังดีวะ
หิวข้าวนี่ไม่กินข้าวทุกข์ไหม
ทุกขังคักๆเลย
ใครไม่กินข้าวทุกข์บ้าง ไหนใครไม่กินข้าวแล้วไม่ทุกข์ ทุกข์บ่
ทุกเบิดซุแนว
ฮะ
แม่นกินก็ยังทุกข์ว่าได้เจ้าของยังหย่ำอยู่ดีเดี๋ยวนี้
กินได้กินบ่ได้ทุกข์บ่
กินบ่ได้ก็ทุกข์ไปอย่าง
กินบ่ได้ก็ทุกข์เว้ย
ทุกข์ไป
แม่นบ่
คนละอย่างไปเลยล่ะ
ฮะ กินข้าวบ่ได้ก็ทุกข์เลยหิวอ่ะแม่นบ่
หิวนั่นแล้ว
หิวเลยหาข้าวกิน
อยากน้ำก็ทุกข์ที่
หิวน้ำก็ทุกข์
บ่มีน้ำ ตายแล้วบัดนี้ มีแต่แนวทุกข์
นั่นแหละเขาเรียกว่าทุกข์นะ
นั่นบัด
นี่คือทุกขังนะที่ยังเป็นทุกขังแบบที่เรายังเห็นได้ นะใช่ไหม
แม่น
ยังเห็นได้ว่าทำไมกินข้าวนี่ก็ทุกข์ใช่ไหม แต่บางทีนี่ก็ ทุกเรื่องอื่นอีกนะ
โอ้ย
ตื่นมาแล้วสะดุดหัวเตียงเจ็บแล้ว แปลงฟันแล้วแปลงบาดเหงือกอย่างเงี้ย ทุกข์ไหม
ทุกข์ครับ
ไปทำกับข้าวให้สามีในครัวทำไงตื่นมาแล้ว โอ้เฮ็ดกับข้าวนะเฮ็ดกับข้าว ให้ผัว
ทุกข์คักดี นั่นทุกข์คัก
มีดบาดเลือดออกก็ทำไงทุกข์บ่ ไปหายามาใส่ไม่ทายาก็ทุกข์แม่นบ่ไม่รักษาก็ทุกข์ นะเป็นโรคก็ทุกข์ ศาสนาพุทธบอกพระพุทธเจ้าบอกว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งไม่กินก็ทุกข์ทุกอย่างเลยก็ทุกข์ทางกายใช่ไหม นะ ทุกเรื่องในยิ่งเราเวลาที่คนทุกข์ นะทุกเรื่องกายก็นั่งแล้วเจ็บนะนอนก็เจ็บบางที ทำอะไรก็เป็นทุกข์นะความเจ็บมาจากไหน นะ ถ้าคน ที่จะเข้าสู่กระแสเขาเรียกว่าคนที่ชอบภาวนา นะถ้ามานั่งภาวนาดูลมหายใจเข้าออกนะมาทำทานนะเริ่มต้น การทำทานนี่คือการละความตระหนี่ถี่เหนียว นะละความตระหนี่ถี่เหนียวในจิตใจเราจะเริ่มมีเมตตา นะจิตใจเมตตาในเริ่มสละสิ่งของของตนเองให้ผู้อื่น นะใช่ไหมเอาของตนเองให้ผู้อื่นโดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร นะก็มีจิตใจที่จะกรุณาเขาเรียกช่วยเหลือ ใช่ไหมล่ะเริ่มอยากจะช่วยเหลือต่อผู้อื่นทีนี้เห็นใครทำอะไรคือทำดีเราก็มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลคำว่าบุญก็คือความสุขใช่ไหมเวลาที่ทำบุญเนี่ยมีความสุขไหมล่ะ ไปทำบุญแล้วมีความสุขไหมเข้าวัดเข้าวาบางทีบางคนไปถวายสังฆทานก็มีความสุขแล้วแม่นบ่
เจ้าค่ะ
ไปปล่อยปลามาเนี่ยโอ้ มีความสุขนะ หรือใครมีความทุกข์เวลาทำบุญ หรือบางทีใครทำบุญไปเก็บขยะในวัดไปกวาดขยะในวัดไปล้างห้องน้ำไปทำอย่างง้นไปทำอย่างนี้แล้วจิตใจมันร้อน นะกลับบ้านไปแล้วร้อนนอนไม่หลับอะไรแบบนี้ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญแล้วมันมีความสุขนะ อะไรที่เป็นบุญกับการทำทานนะเริ่มต้น มีจิตใจที่คิดช่วยเหลือผู้อื่นก็ดีนะเป็นบุญแต่คิดแล้วทำนะไม่ใช่คิดแล้วไม่ทำถ้าคิดเป็นบุญแล้วไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมล่ะถ้าเหมือนที่เราคิดนะเหมือนวันหนึ่งคิดว่าอยากไปทำเก็บขยะที่นี่จังเลย อยากไปช่วยที่นี่จังเลยอยากไปทำที่นี่นี่ อยากจะทำแบบนี้แต่นอนอยู่แต่ในห้องไม่ทำอะไรมันก็ไม่เกิดบุญแม่นบอก
แม่นเจ้าค่ะ
นอนอยู่แต่ในห้องซื่อๆเลย ฮะแต่คิดไหมคิดเป็นบุญบ่ คิดดีบ่
ถ้าคิดดีก็เป็นบุญเจ้าค่ะ
คิดดีก็เป็นบุญเป็นบ่แต่คิดดีบางอย่างคิดดีในเรื่องที่เป็นกุศล ก็ต้องเฮ็ดนำแม่นบ่ถ้าคิดดีในเรื่องที่กายต้องเฮ็ดบุญนะ ก็ต้องเฮ็ดแม่นบ่
แม่น
คิดแล้วนำกายไปนำ <laughs> ถ้าวันหนึ่งอยู่แต่ในห้องแต่คิดว่าเอ้ยอยากไปตักบาตรสัก99วัดวันเดียวเป็นไปได้บ่ ฮะ
เป็นไปบ่ได้อะค่ะเพราะว่า
แต่ถ้าซุมืออยากไปวัดสักวัดหนึ่งอย่างเงี้ย เป็นไปได้บ่
เป็นได้ค่ะ
แต่ถ้าคิดอย่างเดียว แต่กายไม่ได้ไปวัดนี้ คิดอย่างใดนะ ได้บุญบ่คิดอยากตักบาตรทุกวันทุกวันทุกวันแต่อยู่แต่ในห้องแล้วทำอะไรถ้าอยู่แต่ในห้องกินนอนกินนอน ได้บุญบ่ คิดว่าได้บุญบ่
มันก็บ่ได้เต็มที่ล่ะเจ้าค่ะ ได้แค่นิดเดียว
แต่คิดเป็นบุญ
จ้ะ
นะอย่างน้อยคิดแต่ไม่ได้ทำ มันได้บ่ <laughs> มันเหมือนกายอย่างวาจาอย่างและมโนกรรมอย่างใช่ไหมล่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าแยกกัน
คิดก็คิดบ่
กายวาจาใจต้องไปนำกันนี่
ค่ะไปนำกันจั่งได้เต็มที่
แม่นบ่ เขาเรียกว่าใจ ใจนี่ทำอย่างไรเฮ็ดอย่างไรถึงจะเป็นบุญ ฮะ พระพุทธเจ้าท่านสอน3อย่างนะคือไม่โลภนะไม่โกรธไม่หลงแค่นี้ นะ โลภก็โลภทางใจนะโลภทางกายทางวาจา ไม่โกรธนี่ก็ไม่อิจฉาริษยาไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่มีพยาบาทอาฆาตต่อใครไม่เครียดแค้นต่อผู้ใดนะนี่คือความโกรธเขาเรียกว่าโทสะ นะ โกรธพยาบาทเบียดเบียนอิจฉาริษยาพวกนี้ นะเป็นอารมณ์ของ ศาสนาพุทธเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ของเปรตวิสัยอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและภพภูมินรก นะ ความโกรธโทสะตายไปนี่เป็นเปรตทั้งนั้น นะ ยิ่งโลภยิ่งโกรธโลภนี่โลภขโมยของก็เป็นเปรตนะเปรตนิสัยนี้เคยเห็นไหมเปรต เขาเล่าว่าอย่างไรโยมไม่เปรต
ค่ะ คืออัน
ฮะ
เพิ่นกันเห็นแต่รูปน้ำรูปน้ำวัดนั่นแหล้วเจ้าค่ะ
เคยเห็นบ่ โอ้เคยเห็นเปรตบ่
ที่เห็นกับตาบ่เคยเห็นค่ะ ก็สิเห็นแต่มนุษย์เฮานี่แหละเจ้าค่ะ
เห็นแต่มนุษย์เฮานี่แม่นบ่
ผู้ลูกผู้โดนมันสิกลายเป็นเปรตล่ะเจ้าค่ะ
มนุษย์เฮานี่กลายเป็นเปรตแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เชื่อบ่ว่ามนุษย์เฮานี่ตายไปเป็นเปรตดิ ถ้าโลภถ้าโกรธถ้าขี้ลักขี้อะไรแบบนี้
เจ้าค่ะ
นี่อยู่ในคำสอนศาสนาพุทธนี่ นะเพราะฉะนั้นถ้าใจเป็นบุญใจเป็นกุศลก็ไม่โลภไม่โกรธนะความโลภความโกรธมาจากไหนอ่ะ รู้ไหม เราโลภได้ยังไงโลภแล้วก็ไปทำใช่ไหมล่ะเวลาโกรธก็ไปทำเวลาโกรธก็ด่าขึ้นมา บางทีก็กระทำขึ้นมาทำลายข้าวของนี่ก็โกรธ แม่นบ่
แม่น
นี่อารมณ์ของอะไรล่ะที่เพิ่งเล่าไปนี่ ฮะทำลายข้าวของอารมณ์ที่ใจพูดไม่ดีพูดอะไรอะพูดไปดีพูดไปดีมีกี่อย่าง มีสี่อย่างนะพูดไปดีศาสนาสอน คือพูดเท็จนะพูดโกหกนะพูดโกหกพูดเท็จพูดปดพูดเท็จ ขี้ตัวมันบ่ ขี้โจ้เนี่ย เราภาษากลางเขา ว่าไงโกหกแม่นบ่
แม่น
ภาษาใต้ก็ขี้นะ นี่พูดปดมดเท็จนี่คือมุสาวาจา ใช้วาจาหรือพูดไม่ดีนะเขาเรียกว่าการใช้ปากในทางที่บาป นะก็เป็นบาปบ่แม่นบุญ
เป็นบาป
เราก็เป็นบาปเราสิเฮ็ดทำอย่างนั้นฮะ
ก็บ่กล้าเว้าล่ะเจ้าค่ะย้าน <laughs> ก็ความย้านบาปก็บ่กล้าเว้าล่ะเจ้าค่ะ
เฮ็ดไปซื่อๆ ย่านเนี่ย เพราะฉะนั้นคือการคิดแล้วเราก็เว้า เพราะฉะนั้นถ้า ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ทำอะไรก็คิดซื่อๆนะ
เจ้าค่ะ
สำรวมนี่เขาเรียกว่าคิดเริ่มเป็นบุญเร็ว
ค่ะ
นะเริ่มมีปัญญามาคิดแล้วถ้าคิดแล้วว่าโกรธอยากพูดคำหยาบนะแต่ยังบ่ได้เว้ายังไม่ได้พูดนะ
ทางเที่ยก็คิด
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ทำอะไรก็ถือว่ายังมีเริ่มมีสตินะมีสมาธิมาอบรมตัวเองนะเขาเรียกว่าเริ่มเห็นเริ่มมีปัญญานะเริ่มเห็นธรรม นะจิตใจก็เริ่มเย็นขึ้นนี่เขาเรียกว่าการขัดเกลาหรือการฝึกฝนจิตใจ นะมันพระสงฆ์เขาสอนกันนะมันพระปฏิบัตินะคือฝึกจิตนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านฝึกนี่เขาเรียกว่าพระงานของพระคืองานของจิต นะงานของจิตคือการมาฝึกจิต มาอบรมจิตของเราให้มีแต่บุญมีแต่กุศล
ไปอยู่ข้างนอก ไปดูข้างนอกได้
นะเอาสาธุร้อนแล้วฮ้อนแล้วมารับบุญ เอากรวดน้ำนะโยมแม่นะข้างหลังนะโยมพ่อนะกรวดน้ำนะ ยะถาวาริมหาปุราปาริปุเรนติสาการัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตามติรังตุมหังคิปเมวัสมิชโต สัพเบปุเรนตุสังกัปปะจันโดปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพเบติโยวิวัจจันโตสัพพะโรโควินาศตุ มาเทภวัตวันตารโยสุขีดีขายุโกภวะ อาภิวาดานาสิลิสานิจังวุฒาปจายโน สัทธารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลัง รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา โลกเวราโลก เวราสุขาสัตตุจุปัตตวาอานิกันตรายาปิวินาสันโตอาเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจายาสวา สตวสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต สาธุ สาธุ
สัพเพสัตตาสัตตาโหนตุ อเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจมาแล้วนั่นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุ โตภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
โตเมนาโถ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถ
ขออนุโมทนาบุญในบุญนี้นำไปบริโภคด้วยเถิด
สาธุ ดีนะ กล่าวว่านิพพานะปัจจโยโหตุนะคือรวบรวมบุญนะทีหลัง อธิษฐานบุญขอบุญถึงพระนิพพานนะทีนี้จิตใจหรือเขาเรียกว่าอนุสัยคนเราจะได้ มีการทำทานรักษาศีลและชอบภาวนานะการภาวนานำพาซึ่งเป็นกระแสอริยภูมินะคือไปส่งพระนิพพานได้นะสาธุ